สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของบ่าวสารคามเองนะครับเนาะ วันนี้รวมให้ทั้งชุด สาม ตัวและ สอง ตัวบนนะครับ ของบ่าวสารคาม ชุด สาม ตัวคัดได้แล้วนะครับ คัดได้แล้วก็เมื่อวานนะครับเนาะ วันนี้ลงแนวทางให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าใครชอบก็ไปจัดนะครับ ใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิม วันนี้ลงชุด สาม ตัวบน หาหลักร้อยได้แล้วนะครับเนาะ ครบแล้ว คัดแล้วคัดอีกนะครับเนาะ อยากให้ได้ สาม ตัวตรงนะครับเนาะ คัดแล้วคัดอีก แล้วก็ลงชุด สอง ตัวบนให้ดูควบคู่กันเลยนะครับเนาะ เพราะว่าคลิปแรกที่ลงไปนะครับเนาะ มีเขียนผิดไปคู่หนึ่งนะครับเนาะ เขียนผิดเป็นชุดกันนะครับ ชุดกันไม่ใช่หกคู่นะครับเนาะ เป็นชุดกัน แรกๆไม่รู้ตัวนะครับเนาะ เอฟ ซี ทักมาว่าแอดตัวนี้ตกลงเป็นเลขอะไรทำไมมีเหมือนกันสองคู่ ก็เลยมาดูเขียนผิดนะครับเนาะ ก็เลยลงควบคู่กันไปให้เลย ถ้าใครชมอยู่ก็ตามนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าแก้แล้วไม่ลงเดี๋ยวหาว่าถ้ามาออกมา เดี๋ยวหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะ แก้ให้แล้วก็ลงไปเลยนะครับ แก้ให้แล้วลงไปเลย เผื่อมีใครรออยู่ เผื่อมีใครอยากดูว่าอะไรยังไงก็จะได้ไปหาซื้อได้นะครับเนาะ ถ้าชอบกันประมาณนี้ มาที่ชุดสามตัวก่อนนะครับเนาะ ชุดสามตัวบ่าวสลามคัดได้แล้วนะครับ หลักร้อยงวดนี้คาดว่าเป็นเลขคี่นะครับ คาดว่าเป็นเลขคี่เหมือนเดิม เมื่อกี้คาดว่าเป็นเลขคี่ วันนี้ก็คี่เหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับเนาะ คาดได้แล้วหลักร้อยคาดว่าเป็นเลขเก้านะครับ คาดว่าเป็นเลขเก้า <coughs> เลขเก้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะครับเนาะ แล้วคู่ติดมาคู่หนึ่งนะครับ ชนกันเยอะที่สุดนะครับ มีเก้า มีเจ็ด มีแปด ชอบที่สุดคือเก้านะครับ ชอบที่สุดเลยคือเก้า เอามาใส่ตัวไหน ก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ ของชุดสองตัว บ่าวสารคามลงไปนะครับเนาะ ถ้าเก้ามาก็เก้าสามศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เก้าหกศูนย์นะครับ ถ้าเก้ามา แต่ถ้าเจ็ดมาก็เป็นเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดหกศูนย์นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เก้ากับเจ็ด เป็นเลขคู่แทนก็จะเป็นแปดนะครับเนาะ คาดว่าเป็นเลขแปด ก็เป็นแปดสามศูนย์ แปดสี่ศูนย์ แปดหกศูนย์นะครับ อย่างละสามชุดนะครับเนาะ หลัก เก้าก็สามชุด หลักเจ็ดก็สามชุด หลักแปดก็สามชุด ใครชอบชุดไหนก็จัดไปเลยนะครับเนาะใครชอบชุดไหน หรือว่าถ้าไม่ชอบที่บ่าวสารคามจับคู่ให้ ไม่ชอบเก้าสามศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เก้าหกศูนย์ ชอบเก้าสามหกเออชอบชอบเก้าสามเก้ามากกว่าก็จัดได้เลยนะครับเนาะชอบเก้าสามเก้า เก้าหกเก้า เก้าศูนย์เก้าก็ว่ากันไปนะครับเนาะจัดไปเลย ถ้ากลัวบ่าวสารคามเน้นไม่แม่นนะครับเนาะ หรือชอบแปดไม่ชอบแปดสามศูนย์เป็นชอบแปดสามเก้า แปดหกเก้า แปดศูนย์เก้าก็ว่ากันไปนะครับเนาะจัดไปเลย ชุดสามตัวนะครับเผื่อใครยังไม่มีชุดสามตัวก็จะได้ เอาไปหาซื้อได้นะครับเนาะเผื่อใครยังไม่มีรอชมว่าเป็นยังไง ถูกตาถูกใจไหมก็ตามนี้เลยนะครับ ทวนให้ครั้งหนึ่งนะครับเนาะหลักร้อย เก้ากับเจ็ดกับแปดนะครับก็มาใส่ตัวนี้เก้าสามศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เก้าหกศูนย์นะครับ ถ้าเจ็ดก็เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ ถ้าเป็นแปดก็เป็นแปดสามศูนย์ แปดสี่ศูนย์ แปดหกศูนย์นะครับ ถ้าเป็นแปดนะครับเนาะถ้าใครจดไม่ทันผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับถ้าใครจดไม่ทันถ้าคนสะดวกจดนะครับ ทุกคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ แล้วก็มาที่ชุดสองตัวนะครับที่ผมบอกว่าผม เขียนผิดนะครับเนาะแก้ไปก็คือ หกคู่ก็ยังคงเดิมนะครับหกคู่ หกคู่ที่บ่าวสามให้มาคือวิ่งบนล่างวิ่งศูนย์รองเก้านะครับ จับคู่สามศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์นะครับ แล้วก็สามเก้า หกเก้า ศูนย์เก้าก็ยังคงเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกคู่นะครับ แต่ชุดกันนะครับเนาะถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานนะครับ ตามที่บ่าวสามคาดการว่าถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงาน ก็จะบอกชุดกันที่สี่เก้าแล้วก็หกสามแทนนะครับ คู่หกสามแต่ก่อนเป็นหกเก้านะครับบ่าวสามเขียนเป็นหกเก้า เขียนผิดนะครับ เอฟ ซี ทักมาว่าแอดเนี่ยทำไมมันซ้ำกัน ถูกไหมหรือว่าเป็นอะไรยังไง ก็เลยมาดูเป็นหกสามนะครับชุดกัน ชุดกันสี่เก้ากับหกสาม เขียนผิดคู่หนึ่งนะครับเนาะถือโอกาสแก้ จะลงให้ใหม่ เอฟ ซี เลย เผื่อใครยังไม่ดูก็ดูพร้อมกันไปเลยนะครับเนาะ พร้อมกันไปเลย เผื่อมีคนตามแนวทางบ่าวสารคามนะครับจะได้ ไม่ทึกทักว่ากันทีหลังนะครับเนาะแต่ถ้าใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ลงผิดก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเพราะเขาไม่ตาม ส่วนเผื่อมีคนตามนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับแนวทางบ่าวสารคามงวดวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกเจ็ด งวดนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้า ใครชอบแนวทางบ่าวสารคามก็ไปจัดเลย หรือไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นก็แล้วแต่นะครับเนาะเอาที่สะดวก ว่าใกล้เคียงกันไหมตรงกันไหมเป็นไปได้ไหมก็ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ของวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกเจ็ดนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับใครยังไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะท้ายคลิปก็เหมือนเดิม ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินงวดนี้ก็คอยปลดล็อกให้ได้นะครับ ปลดล็อกให้ได้บางคนก็ทักมาว่าแอด จัดสัก เน้นๆให้สักคู่หน่อยได้ไหม งบน้อย จัดไปเลยนะครับหกศูนย์เม็ดเดียวนะครับใครงบน้อย ผมบอกก่อนหน้านี้ครับเนาะในคลิปคลิปแรกผมก็บอกไปแล้วนะครับเนาะ เผื่อเป็นคนเข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะครับเนาะ งบน้อยเม็ดเดียวคือหกศูนย์ศูนย์หกนะครับเน้นไปที่บนนะครับ ล่างก็ธรรมดานะครับเนาะ มีบนก็ต้องมีล่างนะครับเนาะกันไว้ บนพิเศษนะครับล่างธรรมดางบน้อยหกศูนย์เม็ดเดียว แต่ถ้าพอมีงบก็สามคู่ที่ผมเน้นให้นะครับสามศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์นะครับสามคู่นี้ชอบที่สุดแต่ชอบที่สุดคือหกศูนย์นะครับแล้วก็สามศูนย์ สองคู่นี้ชอบที่สุดเลย ถ้าหลักศูนย์นะครับหกศูนย์ สามศูนย์ สองคู่นี้ชอบที่สุดเลย แต่ถ้างบน้อยเม็ดเดียวคือหกศูนย์เท่านั้นนะครับแต่บ่าวสารคามซื้อหมดนะครับ บ่าวสารคามไม่ซื้อหวยคนอื่นนะครับเนาะโดยส่วนตัวบ่าวสารคามบ่าวสารคามซื้อเจ้าของตัวเองจัดหมดนะครับ สามศูนย์ หกศูนย์ออกมาบันเทิงเลยนะครับเนาะถ้าออกมาบันเทิงเลย เต็มเต็มเลยนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะวันนี้ก็ให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับเนาะ ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงิน ปลดล็อกให้ได้นะครับบางคนไปถูกหวยข้ามปีนะครับเนาะ ดวงไม่มีซื้อตัวนี้ออกตัวโน้นซื้อตัวโน้นมาออกตัวนี้ เฉียดไปเฉียดมานะครับงวดนี้ปลดล็อกให้ได้ก็ให้ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ ซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะทำได้เองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เข้าเต็มๆนะครับงวดนี้ ขอได้ทุนคืนในกำไรด้วยครับเนาะขอให้สามตัวแตกเลยนะครับ วันนี้มั่นใจมากนะครับชุดสามตัวชุดสองตัวมั่นใจมาก มั่นใจจริงๆในงวดนี้ มั่นใจทุกงวดนะครับแต่งวดนี้มั่นใจมากที่สุดเลยครับเนาะ ชอบที่สุดเลยคือ หลักศูนย์นะครับคือหกศูนย์ชอบมากหกศูนย์ สามศูนย์นะครับชอบที่สุดเลย ใครจะบนบ่าวสารคามจัดไปเลยนะครับเนาะก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ